ครับผมสวัสดีครับพี่น้องแฟนหมอลองหมอลำ แฟนคลับรัตนศินินตาทยาราชนะครับปกติ เข้าพรรษาทุกๆปี หมอลำแต่ละวงแต่ละคณะ ก็ได้ร่วมสมาชิกเขามาฝึกซ้อม ทำการแสดงสร้างผลงานใหม่เพื่อสิต้อนรับ กับคณะท่านเจ้าภาพพี่ๆน้องๆที่ติดต่อว่าจ้างมา ช่วง ออกพรรษานะครับผมคือเทศกาลบุญกฐินพี่น้องเอ้ย วิกฤตโควิด โลกบ้าๆบอๆเนาะครับผมบ่คิดว่า โลกใบนี้ มันมีแต่แนวน่ากลัวนะพี่น้องเพราะฉะนั้น เฮาต้องอยู่ในความ บ่ประมาทพี่น้องกับสถานการณ์ทุกมื้อนี้นะครับผมความเป็นอยู่แต่ละมื้อแต่ละวัน หรือว่าการดำเนินชีวิตการทำมาหากินของคนกา รู้สึกว่าอัตคัดฝืดเคืองคือเก่าแล้วพี่น้อง ลำบากหลายนะครับผมประชาชน คนลากหญ้านะครับผมที่บ่มีเงินเดือนเงินดาวแฮงแย่นะครับแฮงแย่แต่จะได้กะ ให้สู้ต่อกันเด้อพี่น้องสู้สู้สู้เนาะครับผมสู้ อย่าท้อนะครับ อยู่บ้าน เก็บนั่นเก็บนี่นะครับผมก็เขียนกอลองกอล่ำ เพื่อรอสมาชิกนะครับผมหาที่เพิ่นเปิดให้เล่นได้ ก็สิได้ร่วมสมาชิก นักแสดงบ่ว่าสิเป็น สมาชิกทุกคนล่ะครับผมในวงในคณะ นักดนตรีหมอร้องหมอลำหางเครื่องแดนเซอร์นะครับผม เพื่อจะร่วมตัวเข้ามา ฝึกฝนผลงานการแสดงสร้างสรรค์ให้พี่ให้น้อง เนาะครับบ่รู้ว่าประเพณีบ้านเฮาหรือประเพณีคนไทยมันสิสืบสานต่อไปได้หรือไม่ ก็ยังบ่ทันรู้จักนะครับผม ตอนนี้ถือว่ามืดมนอยู่พี่น้อง มืดมนเพราะว่า โลกมันบ่อำนวยนะครับผมสภาวะความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมบ่อำนวยพี่น้องบ่คือเก่านะครับผม มันเปลี่ยนไปหลายพี่น้อง เอ่อมือนอนกายหน้าผากคิดเห็นตั้งแต่ข้องเก่าข้องหลังโอ้ยป่านนี้ คันบ่มีโลกหานี่ก็หมอลำคือสิเข้ามาร่วมกันป่านนี้ซ้อมกันแล้วนะครับผมฝึกฝนเต้นดีดแล้ว ม้วนแซวแล้วนะครับ อ่า เลยอยากอธิบายความรู้สึกความในใจนะครับผมไปลองไปล่ำคิดเห็น หอบสาดหอบหมอนลงจากรถจากล่าคิดเห็นปีเห็นน้องนำของฝากของตอนเขามาหลังเวทีเต็มเนาะครับผมพี่น้อง คนไทยเฮ้าใจดีนะครับผมใจดีบ่ขี้ถี่เป็นคนใจกว้างเป็นคนใจบุญ เอ่อเป็นคนเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อกันนะครับผม ลูกๆหลานๆเอ่อกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกทุกคนเนาะครับผม ที่ฮักลูกฮักเต้าฮักลูกหมอลำนะครับผมบ่ว่าจะเป็นสมาชิกในวงในทีมงานหรือว่าหมอร้องหมอลำทุกๆวงทุกๆคณะนะครับ ได้กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่จากแฟนคลับแฟนหมอร้องหมอลำ ทุกทั่วสารทิศนะครับผม คนไทยไปอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ยังบ่ถิ่ม หมอลำคือเก่า คนอีสานบ้านเฮาคนไทยบ่ถิ่มกันนะครับพี่น้อง อืม อ่ะ เชิญพี่น้องฟังลำนะครับผม สิแค่ใส่บ่แม่นแค้นสดนะครับผม เอาแค้นในมือถือเนี่ยแหละพี่น้อง ใส่แค้นในมือถือเลยครับ กราบเรียนถึงพี่น้อง ทุกท่านผู้เคยฟัง คิดเห็นเข้าความหลังพ่อแม่เคยได้มาจาง ทุนสตางค์เหลืองเข้าปูปลาสินตอนพ่อแม่มาฝากตอนสอนโออยู่บ่ลืม ผมจึงแม่นปลาบปลื้มถึงชีวิตในจิตใจ นางอะไรคะนิ่งน้ำพ่อแม่เอ้ยสังดีหาย คิดหอดหลายอยากเห็นหน้าอยากให้ถึงเวลาได้ไปลำคือแต่ก่อนพวกหมอลำหอบสาดหมอนนอนอยู่น้ำโฮมไม่ตามข้างวัดว่า ทุ่มครึ่งแล้วก็แต่งหน้าวาดท่าแสดงศิลป์พ่อแม่ขนของกินหาบของเขามาตอน อ่อนสอนเองงามใจทานคนไทยบ่ขี้ที่มีแต่คนใจดีมีเงินทองกระแบงให้ มาไหลของใส่คอ ยามทำงานผมได้คิดเห็นคิดพอ เคยได้มวนส่วนสนุก ปีนี้โนมันแสนถูกเวทนาเอาเหลือหาย โลกโควิดคือมานลายสลายงานในแตกแรงลำบากไปทุกแห่งเศรษฐกิจทุกทุกด้านการค้ากะบ่ดี วัฒนธรรมการแสดงก็พ้นปี มีซีรีไปน้ำกัน อยู่บ้านไผ่เงินมันเหตุจังไดสิทนได้ ตั้งสติเอาใจสู้เด้อเฮาน้องและพี่คนอยู่ในโลกนี้ไผกะย่านแม่นดังกัน พ่อแม่เอ๋ย โอ้ รู้สึกว่าแค้นเจ้าพ่อพี่น้อง <laughs> ตื่นตันใจหลายเนาะครับผม เออ นี่แหละครับ สะดุดใจเลยครับมองพ่อแม่มาฝากตอนสอนโอ้อยู่บ่ลืมผมจังเป็นปลาบปลื้มถึงชีวิตในจิตใจ นางอะไรคะนิ่งน้ำพ่อแม่เอ้ยสันอีหาย คิดอดหลายอยากเห็นหน้าอยากให้ถึงเวลาได้ไปลำคือแต่ก่อนพวกหมอลำหอบสัตว์มอนนอนอยู่น้ำมุมไม่ตามข้างวัดว่า ทุ่มครึ่งแล้วก็แต่งงานว่าท่าแสดงศิลป์พ่อแม่ขนของกินหาบของเขามาตอน โอ้น้ำตาสิไหลพี่น้อง เออมันแฉะแล้วครับผม ขอบพระคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้องจังไดก็อย่าลืมหมอลองหมอลำเนาะครับผมฝาก ผลงานรัตนศิมินตาทยราช จังไดก็ต้องคันเปิดเล่นได้นะครับผมบ่ให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนนะครับผมรับประกันคุณภาพได้พี่น้อง กับนิทานในเรื่องใหม่นะครับผมที่สินำเสนอพี่น้องจังไดก็ฝากติดตามผลงานลูกหลานรัตนศิลป์ตาไทยราชด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ